สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติ ก็พบกับผมสุขสันต์ทองประสิทธิ์หรือสอพินแก้ว อ่าสวัสดีครับจะเงยหน้ามานิดนึงอ่าละ แค่นี้พอ ครับวันนี้ นำเสนอท่านในเนื้อหาสาระ เนื้อทำนองเพลง และคอร์ด อ่าของเพลงคนดีไม่มีวันตาย รวมถึงการสาธิตการนำไปเขียนเป็นตัวโน้ตต่างๆ ทั้งโน้ตตัวอักษร และโน้ตสากล นะครับ ฟังทำนองเพลง อ่า เปิดทำนองเพลงขึ้นมานะครับเพลงคนดีไม่มีวันตาย นะครับแล้วก็ ฟัง แล้วก็ ถอดเป็น เนื้อหาสาระต่างๆเอาละครับลอง เข้าสู่เนื้อหาสาระกันนะครับฟังเพลง ฟังเพลงนี้เลยนะครับ อ้อลืมบอกไปว่า เนื้อหาสาระทั้งหมดนะไปอยู่ใน เรื่องราวของภาษาเสียงเพลงหรือ Talented Relative Pitch ครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดละ ซีรีส์แอป IVCam วันนี้เป็นวันที่สี่สิงหาคมนะครับ อ่าลองฟังเพลงกันนะครับ อินโทรยังไม่เกี่ยว
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายมีคนดีไม่มี วันตาย
เอาละครับ ก็ สำหรับเพลง ที่เปิดจาก YouTube ก็เอาแค่นั้นก่อนนะครับ เพื่อให้ ได้เนื้อหาสาระสั้นเข้า ก็จะกลับไปที่ นะครับ ไปต่อเลยที่จริงเตรียมสไลด์ไว้ยาวนะครับ อ่าเราทราบกันมาทราบกันดีอยู่แล้วว่า โน้ตเสียงเพลงที่มีเจ็ดบวกหนึ่งลำดับน่ะนะครับ ถ้าเราถอด ถอดลำดับแล้วก็ เอาไปใช้ อ่าอย่างนี้นะครับจะเห็น สามสองหนึ่งสองสามห้าหกหนึ่งเนี่ยบรรทัดแรกใช่ไหมฮะ ก็เสิร์ชศูนย์สักทียิ่งสิ่งใดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ เป็นเลขลำดับที่ แล้วทีนี้เสียงจากเจ็ดบวกหนึ่งลำดับนั้นสามารถเอาไปกระจายเป็นตัวโน้ตได้เจ็ดแถว แถวโด แถวซอนแถวเลแถวลาแถวมีแถวทีแถวฟา สมมุติว่าเราจะนำเนื้อหาสาระทั้งหมดนั้นเอามาใช้ ถอดเป็นโน้ตตัวอักษร ครับ อ่าในแถวโดก็มีโดเรมีฟาซอลลาทีแล้วเอาตัวโดตัวที่หนึ่งไปปิดท้ายนะครับไปที่ บรรทัดห้าเส้น อ๋อแต่ก่อนจะไปบรรทัดห้าเส้น ขอดูเนื้อ อ่าบรรทัดแรกนะครับ อ่าบรรทัดแรก แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใครใช่ไหม เอาละครับไปที่ ไปที่ บรรทัดห้าเส้นกัน เอ่อ แม้ไม่มีใครรู้สามสองหนึ่งสองสามห้าหกหนึ่ง นะครับ สามสองหนึ่งสองสาม สาม สองหนึ่งสองสาม ห้าต่ำหกต่ำ หนึ่ง สามสองหนึ่งสองสามห้าหกหนึ่งดูเรียกจะพอไหมครับสามสองสามหกห้าสามสอง พอไหมเอ่ย สามสองสามหกห้า สามสองสามหกห้า สามสอง นะครับ สมมุติว่าเราจะใช้ในแถวโด สมมุติว่าเราจะใช้ในแถวโด อ่า ในแถวโดโดเรมีฟาซอลาทีโดนะครับก็จะต้องถอด ถอดได้ เอาเลขสามเลขสองเลขหนึ่งสองสามห้าหกเนี่ยนะครับ ก็จะได้สาม กลับไปดูที่ อ่านะครับ หนึ่งได้โดสองได้เรสามได้มีสี่ได้ฟาห้าได้ซอนหกได้ลา นะครับ กลับไปที่กระดาน ไว้บอร์ด โดเรมีสามได้มี สองได้เร หนึ่งได้โดสองได้เร สามได้มี นะฮะห้าต่ำก็ได้ซอนต่ำ หกต่ำก็ได้ลาต่ำ หนึ่งได้โด สามสองสามมีเรมี มีเรมี หกห้าหกคือตัวลาห้าคือตัวซอน สามคือตัวมี และสองคือตัวเล นะครับ ทีนี้เวลาจะเอาไปใช้ บนบรรทัดห้าเส้น อ่านะผมอ่านออกเสียงนะอ่าถ้าออกเสียงไม่ได้ดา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  ดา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  อ่า อ่าน เลขวรรณยุกต์สูงสูงต่ำต่ำด้วยสามสามสองหนึ่งสองสามห้าหกหนึ่งสามสองสามหกห้าสามสอง พอไปเอาชื่อนะในแถวโดตัวที่สามได้มีตัวที่สองได้เลตัวที่หนึ่งได้โดก็ได้มีเลโดเลมีซอนลาโด มีเลมีลาซอนมีเล อ่า อ่าได้เป็นโน้ต อันนี้คือโน้ตลำดับที่ ส่วนอันอันนี้เป็นโน้ตตัวอักษรไทย อักษรไทย ซอลฟา นะครับ ถ้าจะเอาไปเขียนบนบรรทัดห้าเส้น บนบรรทัดห้าเส้นนี้นะครับ ใช้กุญแจซอน อ่า ตกขอบ อ่าใช้กุญแจซอนนะครับตกขอบ จะได้ คีย์ด้วยกันสามคีย์ คือ คีย์ C ไม่มี sharp ไม่มีแฟลต คีย์ C นะครับศูนย์ sharp ศูนย์แฟลต คีย์ C แล้วก็ เจ็ด sharp คือ C sharp หรือเจ็ดแฟลตคือ C flat เจ็ด sharp นี่ C sharp คีย์ C sharp เจ็ดแฟลตคือ C C C flat นะครับ รวมถึงไม่มี sharp ไม่มีแฟลตอีกแค่หนึ่งก็คือคีย์ C คีย์ C นะครับเจ็ด sharp ก็มี sharp เจ็ดตัวเจ็ดแฟลตก็มีแฟลตเจ็ดตัวคีย์ C ไม่มี sharp ไม่มีแฟลตเลย ทั้งสามคีย์นี้ใช้โน้ตตัวเดียวกันตำแหน่งเดียวกันนะท่านตามมาดูนะครับอ่ามีเลโดเลมิมีตัวเลเลโดเลมีตัวซอนอยู่ใต้เส้นน้อยเส้นที่สองซอน ตัวลาคาบเส้นที่สองลา แล้วก็ตัวโดเป็นเส้นน้อยเส้นที่หนึ่งมีเลมีลาซอนมีเลมีเลมีลาซอนมีเลมาเห็นแล้วครับ โน้ตลำดับที่สามสองหนึ่งสองสามห้าหกหนึ่งห้าต่ำหกต่ำมีจุดใต้นะครับ ในแถวโดสามได้แก่มีสองได้แก่เลหนึ่งได้แก่โดนะสองได้เลสามได้มีห้าต่ำได้ซอนต่ำหกต่ำได้ลาต่ำโดสามได้มีสองได้เลสามได้มีหกได้ลาซอนห้าได้ซอนสามได้มีสองได้เลโน้ตทั้งหมดนี้ถูกนำไปเขียนข้างบนนะครับมีเลโดเลมีซอนซอนต่ำลาต่ำโดมีเลมีลาซอนมีเลเห็นไหมครับคีย์ signature ได้สามคีย์เป็นคีย์ C ไม่มีเครื่องหมาย sharp flat ได้หนึ่งคีย์เป็นคีย์ C flat คือโน้ตทุกตัวต้องติดแฟลตหมดเลย ติดแฟลตหกตัว ติดอะไรบ้าง ตามการติดฟาโดซอนอ่าขอโทษฟาโดซอนเขาต้องเป็นทาง sharp ทางแฟลตต้องเป็นตัวทีตัวมีตัวลาตัวเลทีมีลาเลซอนโดฟา ส่วนคีย์ทาง sharp ติด sharp เจ็ดตัวเลย ติดตามลำดับฟาโดซอน เล ลา มี ชี ทุกตัวติด sharp หมด หรือคีย์ทางแฟลตก็ทุกตัวติดแฟลตหมด คีย์ C ก็ไม่มีติด sharp ไม่มีติดแฟลตเครื่องหมาย key signature เป็นตัวว่างๆนะครับใช้โน้ตตัวเดียวกันเลยมีเลโดเลมีซอนลาโดมีเลมีลาซอนมีเล อ่ะ เพราะงั้นเมื่อเราเห็นตัวโน้ตเราเห็นแคปชั่น นะครับ ถ้าเป็นตัวโน้ตตัวอักษรไทยซอนฟาเราต้องบอกประกาศนะครับประกาศป้ายว่า อยู่ในแถวโดนะจ๊ะ อยู่ในแถวโดตีกรอบโดให้เขา นี่นะครับงั้นพอเรารู้ว่าอยู่ในแถวโดเห็นตัวมีเราต้องรู้ว่าเป็นสาม นะครับถ้าเอาอะไรมาบังเลยนะครับ นะฮะ บังเลยทั้งหมดเลยไม่ให้เห็นเลยเนี่ยนะครับ บังได้ไหม อ่า บังให้ดู ตรงนั้นบังเลยบังให้หมดอ่ะ ท่านต้องต้องรู้เลยว่าโน้ตโน้ต พวกนี้ทั้งหมด ชื่ออะไรบ้าง ชื่อตัวมีตัวเลตัวโดตัวเลตัวมีเป็นตัวที่สามตัวที่สองตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามสมมุติเอาแค่ห้าตัวแรกนี้นะครับ เห็นไหมเห็นเห็นตัวในในกุญแจซอนต้องรู้ละตัวนี้ตัวมีตัวเลตัวโดตัวเลมีแต่เครื่องหมาย signature เป็นคีย์ใดล่ะ ก็คีย์ใดก็คีย์นั้นแหละ นะครับเครื่องหมาย key signature เป็นคีย์ใดก็คีย์นั้นแต่ทั้งสามคีย์นี้ตัวโน้ตเดียวกันเลย นะครับมีเลโดเลมินะมีเลโดเลมิสามสองหนึ่งสองสามพอรู้พอรู้ลำดับที่ของมันว่าเป็นอะไรและเป็นลำดับก็ออกเสียงได้เลยครับตาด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 า ตาดาดา ตาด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 าตาดา นะครับ เห็นไหมครับ และทั้งหมดนี้ และทั้งหมดนี้ ก็คือเรื่องราวของเนื้อทำนองเพลง และคอร์ดของเพลงคนดีไม่มีวันตายรวมทั้งการสาธิตการนำไปเขียนเป็นตัวโน้ตต่างๆทั้งโน้ตตัวอักษรโน้ตสากล สาธิตให้ให้แล้วยังไม่พอ อ่านออกเป็นเสียงเป็นทำนองต่างๆได้ด้วยนะครับ เห็นหน้าผมแวบหนึ่งอ่าโผล่หน้ามาให้ดูนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ ก็อยู่ในเนื้อหาสาระของ ซีรีส์ภาษาเสียงเพลงหรือ Talented Relative Pitch ในเวอร์ชัน IVcam ซึ่งเป็นครั้งที่ เจ็ด วันนี้วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็พบกับผม สุขสันต์สอพิมพ์แก้ว <laughs> สุขสันต์ทองประสิทธิ์สอพิมพ์แก้วโผล่หน้าตอนท้ายนะครับกลับไปที่หน้าจอ นะครับ ก็เพื่อที่จะได้ลาท่าน bye bye สวัสดีครับ ใช้เวลาทั้งหมด สิบห้า นาที ผ่านไปแล้วกำลังจะ สิบหก นาที ก็ขอลากันตรงนี้ สวัสดีครับ